นายเยื้อน หฤทัยถาวร เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ที่บ้านระไซ ตำบลนาดี จังหวัดสุรินทร์ บิดาของเขาชื่อ นายบอน หฤทัยถาวร มารดาของเขาชื่อ นางหิต หฤทัยถาวร เขามีพี่น้องทั้งหมดเก้าคน โดยเขาเป็นลูกชายคนโต นายเยื้อนเป็นคนมีการศึกษาน้อย เขาเรียนจบแค่ชั้นประถมศึกษาสี่เท่านั้น ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ตอนที่นายเยื้อน อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ชายหนุ่มตัดสินใจบวชตามประเพณี แล้วจะสึกออกมาครองเรือน หนุ่มเยื้อนได้มาบวชที่วัดบุรพาราม อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ของหลวงปู่ดุล เมื่อบวชแล้ว วันแรกหลวงปู่ดุลให้พระเยื้อนไปนั่งภาวนากับหมู่เพื่อน โดยให้กำหนดลมหายใจเข้า พุท ลมหายใจออก โธ พระเยื้อนหายใจเข้าจนถึงลิ้นปี่ บริกรรมพุท แล้วหายใจออกบริกรรมโธ ทำเช่นนี้อยู่ประมาณสิบนาที ก็เกิดความสงสัยขึ้นมาเอง แบบคนรู้ธรรมน้อย ว่าถ้ามัวแต่ลมหายใจเข้าออก อยู่อย่างนี้ จิตมันจะสงบได้อย่างไร พระหนุ่มจึงคิดขึ้นมาเองว่า เขาจะลองเปลี่ยนใหม่ เมื่อกำหนดลมหายใจเข้าแล้ว เวลาลมหายใจออก เขาจะไม่ตามลมออกไป แต่จะกลับกำหนดเข้าไปข้างในแทน แม้พระเยือนจะไม่เคยอ่านตำราธรรมะเล่มใดมาก่อน แต่เขาก็ยังรู้ขึ้นมาว่า การบริกรรมพุทโธ ตามลมหายใจนี้ มันเป็นตัวรู้ อยู่ในตัวเอง คือรู้ลมกับรู้พุทโธ โดยที่รู้ลมยังอยู่ข้างนอก แต่รู้พุทโธมันยังอยู่ข้างในอย่างจับความรู้สึกได้ชัดเจน พอรู้ได้เช่นนี้ พระหนุ่มจึงสูดลมหายใจเข้าพุท ตามรู้สึกเข้าไปข้างในกาย ตอนนี้พระหนุ่มไม่ได้ตามลมแล้ว แต่หลับตาหันไปตามความรู้สึกพุท ลงเข้าไปข้างในแทน พอรู้โธก็ยังลงลึกเข้าไปข้างในอีก ตามรู้พุทโธ พุทโธ พุทโธ เช่นนี้ลงเข้าไปข้างในอย่างต่อเนื่อง ในตอนนี้ ความรู้สึกที่เคยจับอยู่ที่ฐานจิตตรงลิ้นปี่ มันเลื่อนลงไปเอง มาอยู่ข้างในท้อง บริเวณสะดือแทนอย่างเป็นไปเอง ตอนนี้ความรู้สึกของพระเยือน ไม่ได้อยู่ที่ข้างนอกกายอีกแล้ว แต่จับอยู่ที่ข้างใน พร้อมกับการรู้พุทโธอย่างต่อเนื่อง และอย่างแผ่วยาวแทน ความรู้สึกในตอนนี้ของพระหนุ่ม เหมือนกับไม่มีกาย คล้ายมันทะลุก้นลงไป ความรู้สึกขณะนั้น มันเบาเวิงมากเหมือนอากาศ แต่เขายังไม่ทิ้งตัวพุทโธ จนตัวพุทโธมันดับของมันเอง ตอนนั้นพระเยือนเข้าใจเองว่า เขาตายไปแล้ว โดยตายไปประมาณสักห้านาที จากนั้นเขาก็รู้สึกตัวอีกครั้ง เหมือนกลับเพิ่งเกิดใหม่ ใช่ จิตเดิมของเขาดับไปแล้ว และมีจิตใหม่ขึ้นมาแทน ตัวจิตใหม่นี้ของเขา มันไม่ต้องกำหนดลม และไม่ต้องบริกรรมพุทโธอีกแล้ว คือมันไม่ต้องนึกแล้ว จิตใหม่มันนึกกำหนดรู้พุทโธของมันเอง ต่อเนื่องเป็นวินาที ต่อโดยมีฐานจิตอยู่ตรงกลางช่องท้องบริเวณสะดือ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเต็ม พระเยือน จึงออกจากกรรมฐานในท่านั่ง เปลี่ยนมายืนและเดินจงกรมแทน แต่แปลกเหลือเกินที่ตัวรู้ของจิตใหม่นี้ มันยังคงอยู่ตลอด คือพุทโธอยู่ทุกนาทีไม่ได้หายไป แม้จะเปลี่ยนอิริยาบถไปทำกิจกรรมอะไรก็ตาม คืนนั้นทั้งคืน พระเยือน ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย เล่ากับว่า ตัวเขาถูกบังคับจากตัวรู้ของจิตใหม่ข้างใน ให้ต้องตามรู้พุทโธ พุทโธไปตลอดทั้งคืน แม้เขาจะล้มตัวลงนอนแต่ก็นอนไม่หลับ เพราะตัวรู้ข้างใน มันตื่นอยู่ตลอดเวลา จิตใหม่มันบริกรรมพุทโธ พุทโธของมันเอง จนทุกส่วนในองค์ขาพยพของตัวตน ของเขามันกลายเป็นหนึ่งเดียว จากนั้นเขาก็เผลอหลับไป แบบหลับลึกอยู่สักพักหนึ่ง ครั้นพอลืมตาตื่นขึ้นมา ตัวรู้ข้างในตัวเขาก็ยังบริกรรมพุทโธ พุทโธ ต่อเองอีก เช้าวันรุ่งขึ้น หลวงปู่ดล ใช้ให้เณรมาตามตัวพระเยือนให้ไปพบโดยด่วน พอเจอหน้า หลวงปู่ดุลก็ถามพระเยือนทันทีว่า เมื่อวานภาวนาเป็นอย่างไรบ้าง หลวงปู่ช่วยดูให้ผมทีเถิดครับว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับผมกันแน่ ดูสิครับ เจ้าตัวรู้นี่ข้างใน ตัวผมมันยังอยู่ตลอดเวลาเลย ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ ขอความเมตตาจากหลวงปู่ ช่วยเอามันออกไปจากตัวผมด้วยเถอะครับ หลวงปู่ดุลนั่งหลับตากำหนดไปราวสิบนาที จากนั้นหลวงปู่ก็ลืมตาพูดโพล่งออกมาว่า เฮ้ยนี่ เจ้าตกในกระแสธรรมแล้วนี่หว่า กระแสธรรมคืออะไรผมไม่ทราบหรอกครับ ผมแค่อยากทราบว่า ทำยังไงถึงจะเอาเจ้าตัวรู้นี้ออกไป จากตัวผมได้ครับ เอาออกไปไม่ได้ดอก เพราะจิตของเจ้าเปลี่ยนไปแล้วอย่างสิ้นเชิง เช้าวันนั้นหลวงปู่ดุลให้พระหนุ่มฉันข้าว กับท่านสองต่อสอง จากนั้นหลวงปู่ดูลสั่งพระเยือนว่า คืนนี้คุณไม่ต้องไปนั่งสมาธิ ร่วมกับพระรูปอื่นอีกแล้ว แต่คุณต้องไปนั่งกรรมฐานตามลำพังเพียงคนเดียว เพราะคนที่สอนคุณเมื่อวาน จิตยังไม่ถึงจิตของคุณเลย ผมยังอยากเอามันออกนะครับหลวงปู่ เพราะมันทำให้ผมคิดอย่างอื่นเรื่องอื่นไม่ได้เลย จิตรู้ข้างในมันจะเอาแต่พุทโธพุทโธ อย่างเดียวเท่านั้น สรุปว่าในระหว่างเจ็ดวันนั้น พระเยือนอยู่กับตัวรู้ข้างในตลอดทั้งวันทั้งคืน โดยนั่งกรรมฐาน กับการเดินจงกรมสลับกันไปมาเท่านั้น อันเป็นสภาวะของผู้รู้ผู้ตื่นจริงๆในระหว่างเจ็ดวันนี้พระเยือนมีประสบการณ์ทางวิญญาณที่อัศจรรย์ที่สุดในชีวิต กล่าวคือ เขาเลยเห็นกายเนื้อของตัวเอง และผู้คนละลายกลายเป็นดิน กลายเป็นของเหลว พระเยือนประจักษ์กับตาเปล่าของตัวเองจริงๆว่ามันไม่มีตัวตน ไม่ว่าเขาจะมองอะไร มันก็ละลายเกลี้ยงไปหมด ตอนนั้นพระเยือนยังไม่รู้หนังสือด้วยซ้ำว่า สิ่งที่ตัวเขาเห็นนั่น มันคือไตรลักษณ์ คืนนั้นเป็นคืนวันที่สอง พระเยือนไล่เห็นร่างละลาย แล้วร่างรวมตัวขึ้นมาใหม่ แล้วเห็นร่างละลายอีกแล้วร่างรวมตัวขึ้นมาอีก เขาเห็นสลับไปมาอยู่อย่างนั้น จนจิตของพระเยือน ละเอียดยิ่งขึ้น ถึงขนาดเห็นวิญญาณใส พระเยือนนั่งกรรมฐานทั้งคืน โดยไม่รู้สึกถึงเวทนาอีกต่อไป เขานั่งพิจารณาจิตเห็นจิตอยู่อย่างนั้น จิตผู้รู้ในตัวพระเยือนเป็นคนสอนเขาเอง ในจิตว่าอันไหนต้องทำลาย คือวิญญาณใสที่สุด ที่พระเยือนไล่เห็นในจิตก็ต้องทำลาย ตัวรู้ข้างในบอกกับพระเยือนแบบนั้น วิธีการทำลายวิญญาณใสที่สุด ที่ตัวรู้บอกก็คือ ใช้ใสทำลายใส พลันที่พระเยือนทำลายวิญญาณใส จนแตกละเอียดได้ จิตของเขาได้หลุดออกมาทันที และจิตยิ้มเอง แถมจิตยังยิ้มตลอดด้วย พระเยือนถึงกับเปล่งอุทานในใจออกมาว่า ทำไมธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอน มันจริงทุกเรื่องแบบนี้เลยเหรอ จิตยิ้มแย้มของพระเยือน ในตอนนั้น เต็มเปี่ยมไปด้วยความสำนึกในพระกรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้า เขารู้สึกอยากกราบแทบเท้าของพระพุทธเจ้าอย่างที่สุด อยากกราบแล้วกราบอีก เช้าวันที่สาม หลวงปู่ดุลให้เณรไปตามพระเยือนมาพบอีกครั้ง เมื่อคืนภาวนาเป็นยังไงบ้าง มันหมดคำพูดแล้วครับ โลกทั้งโลกมันไม่มีคำพูดในจิตผมเลยครับ มันเหนือโลกไปแล้วครับ หลวงปู่ช่วยดูให้ผมหน่อยนะครับ คราวนี้หลวงปู่นั่งหลับตาพิจารณานานกว่าครั้งที่แล้ว คือราวสิบห้านาที พอลืมตาหลวงปู่ดุลพูดออกมาทันทีว่า เฮ้ย นี่จิตของคุณ ถึงจิตโลกุตระแล้วนะ จิตโลกุตระคืออะไรครับหลวงปู่ คือจิตเหนือโลก จริงด้วยครับ มันเหนือโลกจริงๆและมันยังยิ้มอยู่เลยครับ จิตพระอรหันต์ก็ยิ้มแบบนี้แหละ จิตที่เหนือโลกมันยิ้มแบบนี้แหละ มันพ้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ผมจะไปพ้นอะไรครับหลวงปู่ ผมเพิ่งอายุยี่สิบแถมมาบวชแค่สามวันเอง กิเลสก็ยังไม่ได้ตัดอะไรเลย เอาอย่างนี้ดีกว่า ออกพรรษานี้เมื่อไหร่ ผมจะส่งคุณไปอยู่กับหลวงตามหาบัว เพื่อเรียนวัดปฏิบัติของหลวงปู่มั่น กับท่านที่วัดป่าบ้านตาต่อนะ หลังจากบวชครบเจ็ดวัน พ่อแม่ ก็มาหาเขาที่วัดเพื่อขอให้สึก แต่ตอนนี้ เขารู้ตัวดีว่าเขาไม่สามารถสึกได้แล้ว วันหนึ่ง หลวงปู่ดุลสอนพระเยือนเรื่องจิตวิญญาณ จักรวาล นิพพาน ว่าจิตวิญญาณเกิดจากรูปนามของจักรวาล นิพพานเป็นการรวมของจิตบริสุทธิ์ เข้ากับความว่างอันบริสุทธิ์ และสว่างของจักรวาลเดิม สิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตในจักรวาล มีนับไม่ถ้วน รวมแล้วมีรูปกับนามสองอย่างเท่านั้น นามเดิมก็คือความว่างของจักรวาลเข้าคู่กัน เป็นเหตุเกิดตัวอวิชชา ที่ใดมีรูปที่นั้นต้องมีนาม ที่ใดมีนามที่นั้นต้องมีรูป รูปนามรวมกัน เป็นเหตุเกิดปฏิกิริยาให้เกิดการเปลี่ยนแปลง และเกิดกาลเวลาขึ้น คือรูปย่อมมีความดึงดูดซึ่งกันและกัน จึงเป็นสาเหตุให้รูปเคลื่อนไหว และหมุนรอบตัวเองตามปัจจัย รูปเคลื่อนไหวได้ ต้องมีนาม ความว่าง คั่นระหว่างรูป รูปจึงเคลื่อนไหวได้ เมื่อสภาวะธรรมเป็นอย่างนี้ สรรพสิ่งของวัตถุสสาร มีชีวิตและไม่มีชีวิต จึงต้องเปลี่ยนแปลงเป็นไตรลักษณ์ เกิดดับสืบต่อทุกขณะจิต ไม่มีวันหยุดนิ่ง ให้คงทนเป็นปัจจุบันเช่นนั้นได้ จิตวิญญาณก็เกิดมาจากรูปนามของจักรวาล มันเป็นมายาหลอกลวง และเปลี่ยนแปลงให้คนหลง จากรูปนามไม่มีชีวิต เปลี่ยนเป็นรูปนามที่มีชีวิต จากนั้นรูปนามที่มีชีวิต มาเป็นรูปนามมีชีวิตที่มีจิต มีวิญญาณ แล้วจิตวิญญาณก็เปลี่ยนแปลงแยกออกจากกัน คงเหลือแต่นามที่ว่างปราศจากรูป นี่เป็นจุดสุดยอดของการหลอกลวงของรูปนาม เมื่อเจริญจิตเข้าถึงสภาวะเดิมแท้ของมันได้ดังนี้แล้ว จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้ง จิตก็จะอยู่เหนือสภาวะสมมติบัญญัติทั้งปวง เหนือความมีความเป็นทั้งปวง มันอยู่เหนือคำพูดและพ้นไปจากการกล่าวอ้างใดๆทั้งสิ้น เป็นธรรมชาติอันบริสุทธิ์และสว่าง รวมกันเข้ากับความว่างอันบริสุทธิ์ และสว่างของจักรวาลเดิมแท้ เข้าเป็นหนึ่ง เรียกว่า นิพพาน พระเยือนสารภาพกับหลวงปู่ดุลตามตรงว่า คล้ายเข้าใจแต่ไม่เข้าใจ คล้ายรู้เรื่องแต่ไม่รู้เรื่อง หลวงปู่ดูลถอนหายใจเบาๆ ท่านหลับตาอยู่ครู่ใหญ่จึงค่อยลืมตา แล้วเริ่มสอนพระเยือนใหม่ว่า จิตนี้สร้างภพ จิตของคนเราจะสร้างภพขึ้นตลอดเวลา เป็นโลกของความคิด ซึ่งมีระดับภพต่างๆกัน ตามคุณภาพสูงต่ำของความคิดบวกหรือคิดลบ ที่เราสร้างมันขึ้นมาแล้วไปติดอยู่กับความคิดบวกหรือลบนั้น การมีสติคอยรู้ทัน ความคิดของตัวเอง และคอยรู้สึกตัว ในการเคลื่อนไหวกายของตัวเอง โดยคอยตามรู้ ไปเรื่อยๆ จนเป็นหนทางในการหลุดออกจากภพ ที่มีประสิทธิภาพที่สุด และเป็นธรรมชาติที่สุด ที่สามารถทำได้ทุกเมื่อ ในชีวิตประจำวันของคนเรา โลกของความรู้ตัวจึงสำคัญมาก และสำคัญยิ่งกว่าโลกของความคิดเสียอีก ถ้าหากต้องการหลุดพ้นจากสังสารวัฏ จิตหนึ่งที่เป็นพุทธะนั้น เราจะไม่มีวันเข้าถึงได้เลย ถ้ายังอยู่ในโลกของความคิด แต่เราจะเข้าถึงได้ฉับพลันทันที เมื่อเรารู้ตัว หรืออยู่ในโลกของความรู้ตัว คิดก็รู้ มีจิตรู้อยู่ว่าคิด ทำก็รู้ มีจิตรู้อยู่ว่าทำ เป็นก็รู้ มีจิตรู้อยู่ว่าเป็น อยู่ก็รู้ มีจิตรู้อยู่ว่าอยู่ ขยับก็รู้ มีจิตรู้อยู่ว่าขยับ จะเห็นได้ว่า วิถีจิตของอภิธรรมนั้น ไม่เคยห่างจากชีวิตแห่งความรู้ตัวของคนเราเลย ถ้าพูดแบบนี้ ผมเข้าใจเกินครึ่งแล้วครับ หลวงปู่ หลวงปู่ดุลมองพระหนุ่มตรงหน้า ด้วยสายตาที่เมตตาอย่างไร้ประมาณ เสียดายที่ตัวฉันชรามากแล้ว ไม่อาจอบรมเรื่องการอยู่กับสมมุติให้แก่พระใหม่อย่างเธอที่ยังหนุ่มแน่นแท้ๆ แต่ได้จิตโลกุตระแล้ว เธอจงไปอยู่กับหลวงตามหาบัวเถิด ครับหลวงปู่ พระเยือนก้มกราบหลวงปู่สามครั้ง แล้วค่อยขอลาหลวงปู่ ไปปฏิบัติกับหลวงตามหาบัว